อีโต้ ผู้พิชิตเขาอีโต้ ผาอีโต้นะครับ ความสูงจากระดับน้ำทะเล สามร้อยสามสิบเอ็ด เมตร จากระดับน้ำทะเลนะครับ อันนี้ก็เป็นทางขึ้นมา ครับ ก็จะมีผู้คนเขามาเที่ยวอยู่นะครับ แต่ก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ นะครับ แปลงปลูกป่าปรับปรุงระบบนิเวศทางต้นน้ำ เนื้อที่ ห้าร้อยสิบ ไร่ พื้นที่ท้องที่ตำบลเนินหอม อำเภอเมืองจังหวัด ปราจีนบุรี หน่วยจัดการต้นน้ำเขาอีโต้กรมป่าไม้ อันนี้จะเป็นทางเดินขึ้นไปฮะ เดินไปเขาอีโต้ แต่ก็ไม่รู้ว่า ระยะทางที่เดินขึ้นไปนี่กี่เมตร เพราะเขาไม่มีบอกนะ แต่ก็ต้องเดินตามทางขึ้นไปนิดนึง วันต้นไม้ประจำปีของชาติ นะครับ เขาอีโต้ อ๋อ เป็นทางเขาน้ำตก ทางขึ้นไปนะฮะ ก็ถือว่าถ้ามา ฤดูฝนตก ก็อาจจะชุ่มฉ่ำ เหมาะสำหรับการเดินท่องเที่ยวนะฮะ แต่ว่า มาช่วงนี้ มัน จะบอกว่าเป็นฤดูหนาวก็ไม่ใช่ เพราะว่าเดือนธันวาเนี่ย อากาศค่อนข้างจะร้อน ร้อนอบอ้าวพอสมควร ทางเดินขึ้นมาก็จะเป็นอย่างนี้นะฮะ ตรงนี้ผู้คนมาท่องเที่ยวก็ไม่เท่าไหร่ อาจจะเป็นเพราะว่าสถานที่ ให้ความสำคัญคนที่มาเที่ยวไม่ได้มากมาย โอ้ พอเดินขึ้นมาข้างบน ก็จะมองเห็นแบบ ทิว โอ้ ข้างโน้นเป็นอะไรนะ วัด สีขาวๆอ่ะ เอ๊ะ เราน่าไปนั่นน่ะ ข้างล่างที่มองเห็นวิวสีสวยๆ พระธาตุขาวๆ น่าไปท่องเที่ยวชมอยู่ ตรงนี้กลางคืนอากาศค่อนข้างจะเย็นอยู่นะ ก็บอกว่ายอดเขาอีโต้ อ๋อ น่าจะเป็นสถานที่จัด จัดเกี่ยวกับการท่องเที่ยวหรือคือคนที่เขามาวิ่ง อะไรสักอย่างเนี่ยฮะ
เดินขึ้นไปข้างบนสันเขา
อ๋อ นู่น
จริงๆเดินป่า
เป็นสถานที่ท่องเที่ยวของเมืองปราจีน มองเห็นวิวทัศน์ของทางเมืองปราจีนอยู่นะครับ ตรงนู้นฮะ
ถ้าเจอก็เรียบร้อย เพราะขนาดพรานป่ายังบอกเลยนะบอกว่า
อันนี้ อันนี้เขาอีโต้
เจอไม่งูอาจจะไม่ค่อยเจอ
อันนี้เขาอีโต้
เจอเสือก็ไม่ไม่น่ากลัวที่น่ากลัวที่สุดคือเจอช้าง
เออ ใช่
เจอช้างเจอกระทิงนี่ตัวใครตัวมัน
อันนี้เป็นเขาอีโต้ พื้นที่ก็ยัง ตามระดับนี้ก็ดูว่าไม่สวยเท่าไหร่มากมาย โอ้ ตรงนู้นเป็น
แล้วก็เป็นแนว
ที่ทางเดินเขาอยู่ ทางเดินลง
ฟ้า
นะครับ ก็ เที่ยวชมสถานที่นิดนึงก็จะมองเห็นวิวข้างหน้า เป็นเทือกเขา ตรงนี้จะเป็นเทือกเขาติดต่อกันเขาใหญ่นะฮะ ถึงมันจะติดต่อระหว่างจังหวัดสระบุรีโคราชหรือสระแก้วปราจีน ก็จะติดต่อกันนะฮะทางนี้ครับ